สวัสดีค่ะจากช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่ารถมาส่งบ้านใครนะคะ พัสดุก่อสร้าง อ๋อมาส่งบ้านพ่อฟื้นนะคะ FC
ก็จะมีปูน5 กระสอบ
ปูหน้ากระสอบ
ก็ซีเมนต์ ก็ ทราย1 คิว
ได้หนึ่งคิว
1,000 กว่าบาท
คิวก่อน
มันถูกเนาะ
1,700 1,800
แล้วงบประมาณพ่อหมดไปเท่าไหร่แล้ว
งบบอก ยังไม่รวม
ยังไม่รวม
ประมาณบอก
ประมาณคร่าวๆหมื่นยังพ่อ
หมื่นกว่าแล้วนะ
เพราะว่าเหล็กที่จะเอามาเป็นเสาเนาะมันก็เส้นละ900 กว่าบาท
หมดมื้อนะครับเปิดรายได้ครับเอ้ย
เปิดเผยค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายสิครับ
โอ้ถ้าของพ่อฟื้นเกือบหมื่นของพี่แอนก็คงจะเกือบแสนแล้ว เนาะพ่อ
อันนี้เราไม่ทราบครับอันนี้เราไม่ทราบนะครับ ข้อมูลไม่แน่จริงนะพี่นะแต่ของหมดฟื้นหมื่นกว่าแน่นอนนะครับคนอื่นเราไม่รู้นะครับพี่นะ นี่พี่ครับ
จัดหนักจัดเต็ม
จัดเต็มพี่นะครับ
แต่ว่าของมันถูกเนาะ
อะไรถูก
แพงนะ
ไม่ได้แพง
1,000 กว่าแต่ผมฟังรายการเมื่อกี้เยอะอยู่นะ
เที่ยวแรกเท่าไหร่เที่ยวแรก5,300เที่ยวสอง 5,000
กล่องอะไรเนาะ
แต่
แก้วนะคะ
ของพ่อฟื้นนี่จะดีอย่างหนึ่งคือแกเอาเหล็กมาจากบ้านด้วย ต้นทุนมันก็ได้ถูกลงตรงนี้ หลังคาด้วยไหมหลังคาด้วย
ก็หลังคาเดิม
หลังคาเดิม
เอาเสาสี่ต้นบอก เสาสี่ต้นบอกตรงกลางไม่เอาบอก
ตรงกลางว่ามีอยู่เสาเรามีอยู่
อันนี้ของลุงพันธุ์มาดิ
ของลุงพันธุ์
โอ้นี่ของลุงพันธุ์ก็มีนะ FC
อันนี้
ลุงพันธุ์ก็เตรียม
น่าจะเป็นพี่นาทีบทสร้างให้
ได้ข่าวอยู่นะแป๊บ
พี่นาทีเทพื้นไปแล้ว
อะไรนะ เมื่อวานไม่ใช่ของพี่คือสร้างให้นางรำ เมื่อวานให้ตังลุงไปแล้ว นะเมื่อวานให้ตังลุงไปแล้วนะครับสร้างบ้านให้นางรำตรงนี้มั้ง
นี่ละใกล้นี่แหละ
ผมมีทีก็ทับเท่าๆนี้เนาะเท่าๆนี้เนาะ
ก็คงจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเหรอ
มีด่านฟ้าด้วย
มีดาดฟ้า
มีระเบียงเดินข้างบน
กี่ชั้นพี่กี่ชั้น
2 ชั้น
โอ้ยเคยจากพี่นาทีแล้ว
ขึ้นไปนั่งจิบกาแฟแล้วเนี่ย
มี
ให้ลุงแกออกไอเดียลุงแก คือลุงแกจะเอาบ้านตรงไทยเนี่ยขึ้นสูงเลย ยกขึ้นสูงเลย แล้วก็ทำเป็นระเบียงข้างบนเดินข้างล่างก็นอนได้ แต่ตรงไทยก็ยกสูง
แสดงว่าบ้านนอกดาวลุงนี่จะทำเป็น2 ชั้น
สองชั้นแต่
สามารถจะอยู่อาศัยได้
ข้างล่างอยู่ได้ข้างบนก็กางเต็นท์นอนได้
เผื่ออาจจะมี3 ชั้น
สองพอ
หมู3 ชั้น
เอาแล้วเอาแล้ว มึงนี่สร้างประเด็น มึงอ่ะเรื่อง นี่แหละไอ้นายโพธิ
นาย
ข่าวด่วน
พี่นาทีกินแตงโมจนฉี่จะลาดแล้ว
มานี้ให้กูถ่ายมั้งงี้กูอยู่นู้นกูถ่ายยาแตงโมจนบ้าบุหลัดเอากูเล่นอยู่แล้วนี่ โอ้ย แตงโมจนแตงโมจนโมจนโมจนหวานหวานจืดหมดแล้ว วันขาเกียร์สาภูมิอยู่กับแตงโมนั่นแหละ
จนไม่มีน้ำแล้วแตงโม
ไม่มีน้ำแล้วน้ำมันฟื้นนะ มันฟื้นยังอยู่ไม่ได้ยังนี่มันเนี่ย เฮ้ยสิเฮ้ยทำไมกล้องค่อยมันดำ
แสงมันเยอะพี่
ใช่ไหม
อันไหนของพี่
นี่ก็
ของหนูนึกว่ามันจะไม่บันทึกมันก็บันทึกอยู่
อิฐบล็อก วงบ่อทรายนะคะของพ่อฟื้นนะคะ FC ก็ สั่งมาลายต่อไปก็เป็นของบ้านพ่อฟื้นนะคะ นี่ค่ะ เราเดินไปดูบ้านแอดแอนนะว่าบ้านแอดแอน ทำอะไรกัน
เตากล่องแล้วก็คันนี้
โอ้
อันนี้เป็นกระเบื้องห้องน้ำมันบอก
ย สวัสดีไม่เดินไม่หน้าบ้านเลยเหรอ
จ้าสวัสดีจ้าป้าไทยบ้าน
ไม่เดินไม่หน้าบ้านเลยเหรอ
ไม่ค่อยสบาย
นะ
จ้ะ พอดีนางยิงซิลิโคนในบ้าน แล้วข้างใน พอดี เป็นไข้ทับ ไข้ทับฤดู มันเหนื่อยมันเวียนหัว
โอ้ย เมื่อวานยังได้7 แถววันนี้ได้มา1 ห้อง
<laughs> อันนี้ที่ได้มานี่หมายถึงว่ามันเฮ็ดพิษ
นะ
คอยนะบอกช่างพิษเอง
นะ
<laughs> เขาเรียกว่ามีการเคลื่อนหลังจากที่วางท่อแล้ว
เออ
ยังไงมันก็เลยได้ห้องน้ำที่ใหญ่ขึ้น
เหรอ
ภายในพริบตาเลย
พริบตาเดียวใช่ไหม
ดูดิเมื่อวานยังไม่ได้ 7 แถววันนี้ได้ 1 ห้อง
เออ เออ เออเหมือนห้องนอนเลยเนาะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห้องน้ำบ้านแอดแอนนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะมี
ก่อปูนก่ออิฐบล็อกนะคะเต็มแล้วค่ะ
ยูทูบเบอร์เรามาเยือนนะคะป้าไทยบ้านเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะ
เอ๊ะทำไมไม่ออกไปมั่งทำอะไรอยู่นะ
จ้ะ ก็บอกว่าวันนี้ไม่ค่อยสบาย
นี่ก็ปวดขาเหมือนกันก็ยังไม่ค่อยทำอะไร
จ้ะเป็นไข้ทับฤดูเนาะมันก็เลยเวียนหัวก็ FC
เร็วมากนะคะ
ก็เลยย่าง ยิงซิลิโคนลองยิงซิลิโคนดูยิงไปยิงมาเวียนหัว ก็เลยพอละ <laughs> ได้สองคลิป <laughs> ยิงซิลิโคนในสองคลิปเวียนหัวเลย เพราะว่าเราต้องปีนขึ้นไปไง
นี่
เราหัวเรามันหมุน
ให้คนเขาทำอย่าไปทำเอง
ก็เลยว่าก็เลยลงมาก่อน
ก่อห้องน้ำนะคะ
พี่พี่พี่ป้าป้าเขานะก็ไม่เห็นหน้าแอดแอนเดินออกไปกัน
ไม่เห็นออกไปข้างนอกโอ้โหเห็นนี่ก็
เหมือนห้องนอนเลยเนาะห้องหนึ่งเนาะ
วันนี้ก็เป็นห้อง
ข้างในก็จะให้เครื่องซักผ้านอน
ของแอนแฟมิลี่นะคะพี่
ให้เครื่องซักผ้านอน
และข้างในทาสีอะไรแอน
ตอนนี้เอาของอะไรไปวางไว้ข้างในห้องน้ำได้อีก
ฮะ ข้างในทาสีอะไร
นะ สีขาว ข้างนอกจะเป็นสีฟ้า เหลือข้างนอกนี้ยังไม่ได้ยิงซิลิโคน มีสีสำเร็จโอ้แจ๋วเลย มาถึงปุ๊บใส่ลูกกลิ้งเลยแล้วทากี่รอบ
อ้าวแล้วแต่เราจะขึ้นเงาไง
อ๋อมีเงาด้วยบอก
อ่ะ
อ๋อสองรอบ
สีมีขึ้นเงา
ไม่ต้องมีการทาเงาอะไรอีกบอกไม่มี
มันอยู่ที่เรากิ้ง
เราจะทำได้หรือเปล่า FC เห็น FC บอกยายสมอนทำได้ อ๋อ
เดี๋ยวสมอนให้จันหอมเปล่า
ไม่ยายสมอนแกทาสีในบ้านแกไง
โอ้มันก็ทาอย่างนั้นแหละ
ก็เลยว่าเดี๋ยวเราก็คงจะทำได้เลย
ทาแบบศิลปะศิลปะ
เอาโลด เอ้าไปไหนนั่น
จบคลิปแล้วไงเขามาจบคลิป
โอ้ได้คลิปแล้วก็ไป FC เยอะดู
มาต่อคลิป
ดูนะ FC
นี่ก็คือรวงข้าวหลังบ้านนะคะ FC
พอเป็นนาทีได้ก็จากไปแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยว
ได้ยินเสียงใครไปที่
ฮะ
นาหนู
โอ้ป้าแตนกับนุ
เสียงป้าแตนเอ้าเดี๋ยวแอบส่องป้าแตนก่อน
แตนกับนุ นี
เดี๋ยว
่มาแอบส่อง
ป้าแตนไปทำอะไร
เราไปหัวคณะนี้ดีกว่านี่
ไหน โอ้
เสื้อแดงๆอ่ะ
นั่น
ป้าไทยบ้านรำพรุ่งนี้ยังฮันนี่รำ
นี่
9 โมงมั้งี
น่
9 โมงเหมือนกัน
ป้าแตนพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
29
ใช่พรุ่งนี้รำใช่ไหม
แอนบ้านเริ่มคำเยกโอพัง
เจ้เอ้ยเตกิมบานปรำ
กินมันอยู่บ้านแล้วเนี่ย
มาเริ่มเต
ดิเสื้อแดง
โอ้บ่าวนุกับคุณป้า ไปหาอย่างใส่วิกบอสนั่นน่ะ ส่องแอบส่องป้าแตนบ่าวนุ อ๋อคุณป้าแกใส่หมวก ใส่หมวก
น้ำมันเริ่มแห้งแล้วมันมีปลาตกคัก
ค่ะเรามาดูต้นข้าวนะคะ FC
คุณป้าบ่าวนุนะคะ อุ้ยมันเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่
มีความสุขจังเลยเห็นต้นข้าว
มันสวยมันเขียว มันทำให้เราแบบ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บข้าวไปแล้วอ่ะ
ปู่เขามองบอกว่า
สดชื่น เมื่อถึงเวลาเก็บข้าวไปแล้วก็แห้งแล้ง
ปู่ เมื่อวานนี้ นี่เมื่อวานปู่เขามองว่า
เพราะว่าสีมันจะเป็นสีทองเมื่อข้าวสุก
มันไม่ใช่ข้าวเหนียวนะ
ไม่เราใจหายเลยนะถ้าเราเกี่ยวข้าวไปแล้วเราจะไม่เห็นสีเขียวอย่างนี้เลย
ถ้าเกี่ยวข้าวไปแล้วก็แห้งแล้งค่ะ
ใช่ไงมันก็แรงไง
มันแรงเลยนะ
แล้งเพราะมันเข้าสู่ฤดูแล้ง
แต่เมื่อวานปู่ก็คุยกับป้าแถวบ้านว่ามองไปไม่เห็นจะมีข้าวเหนียวตรงไหนเขาบอกอ่ะ
ไหนข้าวเหนียว
เพราะว่ารวงมันไม่ได้ออกสีดำๆเขาบอกอ่ะ
อ๋อ
มองไปมันจะมีรวงขาวรวงขาว
อ๋อค่ะ
มันไม่ใช่ข้าวเจ้าหมดบ่เขาว่าอย่างนี้
รวงข้าวก็
เดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์กันตอนที่
โต
เออ
เราเกี่ยวนั่นแหละ
เออใช่
ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าเนาะ
เออ
อุ้ยแต่มันสวยจริงเนาะข้าวเนาะ
เย็นตา
งามแท้ เนี่ยเราเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้เอาไว้เนาะพี่ๆทุกคน
คลิปนี้ก็
พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะเหลือแต่
ใช่มาดูไงดูจะรู้หรือเปล่าว่าอยู่ตรงไหนในคลิปเรา